อะไรนะ
หอยเชลล์ครับ
หอยเชลล์ หอยเชลล์นี้กินได้ไหม
ได้ครับ
อ้าวมันเหมือนโอ้เนาะ เป็นเหมือน ลูกหอยเชลล์เหรอ
ครับ
ทำไมเขาต้องเรียกหอยเชลล์ไม่รู้เนาะ อ๋อเนี่ยครับแล้วเราแกะดูนี่แกะดูเนื้อได้ป่ะ
ไม่ได้
ได้
เนี่ยดูเนื้อมันนะ
แกะดูเนื้อ
นี่เนื้อมัน
อ๋อนี่เหรอ
ครับ
สีเหลือง
กับ
ขาว
แล้วก็ขาวครับ เนื้อมันครับ
นี่เนื้อมันนะ
ครับ
อุ้ยทำอะไรอร่อยเนี่ยทำอะไรกินดีเนี่ย
ต้มกินแล้วก็ทำจิ้มเผ็ดๆกินครับ
ผัดขี้เมาผัดชาแม่บอกผัดขี้เมาผัดชา
ผมพูดเสียง
อันนี้ก็ต้มอย่างเดียวน้อง
ต้มได้
<laughs>
ทำได้หมดทุกอย่าง
น้องอะไรนะวันลืมแล้ว
น้องตังครับ
น้องกะตังค์
นี่พี่ไหนน้องซีครับนี่น้องซีครับ
น้องซีนี่ซีคนใหม่วันเนี้ย
นี่น้องแหนมครับนี่น้องแหนมครับ นี่พี่แหนมครับ
นี่ปลาอะไรเอ่ย
ไปไม่รู้ครับ
ปลาอะไร
ไปไม่รู้
เขาบอกว่าใบปอเหรอ
ทำไมมองไม่เห็นนะ
นี่เอาไปชั่งนี้ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้กี่ขีดเอาตัวนึงนี้ไปทอดกินหน่อย
แล้ว
ถ้ามันทอดได้ไหมปลานี่
ได้
ไม่อร่อยเหรอ
ลอย เขาไม่ลอย
โอ้ยได้มา3ตัวเลยนะ <coughs> ปลานี้ได้มา3ตัวเลยนี่ โอ้ยยังสดอยู่เลย โอ้ยได้กุ้งทะเลด้วยตัวหนึ่งว้าววันนี้เจอกุ้งทะเลแล้วชุดแรกนี่จับ
ว้าว นี่ไง
อ่ะ
จับแหนมช่วยจับข้างนี้
นี่
จับข้างนี้ด้วย
กุ้งทะเล โอ้โหหนักกี่กิโลครับ
อุ้ย ไม่ถึง
2 ขีดโอ้2 ขีด
2 ขีดครับ ไม่ ถึง2ขีดครับ0ขีดครับ
นั่งดูดิอ่ะช่างดู
0 ขีดครับ
0 ขีดอ๋อขีดเดียว ประมาณขีดนึง แล้วก็ มีอะไรอีกไหนเนี่ยดูที่มีอะไรอีก
มี
ระวังมันบาดนิ้วนะ
ที่บาท
อันนี้จะเป็น รู้สึกว่ากุ้งเริ่มจะมีแล้วนะมันจะมาช่วงตุลาพฤศจิกาธันวานะหน้าลมเนี่ย
นี่ครับมีน้ำแข็งครับ น้ำแข็งเขาไว้รอกุ้งครับ
<laughs> หน้าลมนะเขาเรียกว่ากุ้งทะเลกุ้งแชบ๊วยพวกนี้ครับ หาตังอันนี้ช่างดูหน่อยกี่ขีด
แม่ซื้อว่ะให้ขายไม่ขายป่ะวะ
ไม่ใช่จับใส่ดูด้วยว่ากี่ขีด
ฮะ
อ๋อเขาให้มา <laughs> ให้มาทานนะครับ เอ๊แล้วมีอะไรอีกดูดิ อุ้ยหอยเชลล์นี่ เยอะนะเนี่ย หอยเชลล์นี่ขายไหมครับ อ๋อให้มาทานให้มากินนะ หอยเชลล์เยอะมากเลยโอ้มีน้ำด้วย
รู้ครับมีกั้งด้วยมีกั้ง
ไหนกั้ง
ก็ไม่กั้งอ่ะ แม่ไม่กั้งหรอแม่
วันนี้กั้งไม่มี
แม่จ้าไม่กั้งเลยเขาเลย
อ๋อหอยเชลล์นี่มัน ที่เขาไปทำอบเนยน่าเป็นแบบนี้นะครับหอยเชลล์อบเนยพวกนี้ฮะ
กับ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 
แต่ก็จะใส่เปลือกอีกแบบนึงนะครับ
กับ
เห็นที่หัวหินก็จะเอาเนื้อมันนะครับไปใส่เปลือกกับอีกเปลือกนึงที่เขา ทำความสะอาดไว้นะครับแล้วก็ใส่เนยแล้วก็ใส่ พวกเครื่องเคียงมันนะฮะ บางเจ้าก็แถมเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดไปให้ด้วยนะครับ
สอง ว่า 2 โลเชื่อละ1โล 1โล
ชั่งเราดิ โลนึงพอดีเลยโอ้โหโลนึง ครับ
แล้วเอานี่โลหนึ่งเอาเก็บไว้
เก็บไว้
แล้วก็เอาตัวนี้
ตัวนี้น่าจะ8 ขีดนะท้ายอ่ะ7 ขีด7 ขีด
ผมว่าโลหนึ่ง
7 6เห็นไหม6
หกแล้วก็ ตังมาช่วยแกะปูแล้ว แกะทำไม
อันนี้ก็ 6 ขีด
เอ๊ะ
5 ขีด มีตัวใหญ่อยู่ตัวเดียว
ตัวใหญ่โลหนึ่ง
เอาหมดนี้50 บาทขายเปล่า
ไม่ได้ขาย
หมดนี้เอา50 บาทโอเคนะหยวนไป
ไม่ได้ขายนี่
ไม่ได้ขายนี่ยังไงพูดเพราะหน่อยดิครับเมื่อวานยังพูดเพราะเลยน้อง กะตังค์อ่ะ ครับสิลูก
ไม่ใช่เมื่อวานแล้วเลยแล้ว
เลยแล้วได้ไงอ่ะ โอเคนะครับ50 บาทนะเหมาไปเลยนะเข่งนี้
ง่วงไม่ใช่50 บาท
เอาเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
บอกว่าไม่ขายแล้วอ่ะ
ไม่ขายเอาไปกินเอง
ขายกั้งอย่างเดียว
อ๋อ ขายกั้งอย่างเดียวแล้วกั้งไม่เห็นได้ทีวันนี้
กั้งเปล่า
กั้งยังไม่เห็นได้เลยวันนี้
เมื่อวานก็ไม่ได้กั้งวันนี้ได้เลย
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับบางเบิดครับ
ได้ตูด วันนี้ได้ตูด